โอ้
ดีไหม
ยิ้มแปะพอดีเลย
ลองไปนั่งดิ
มานั่งเนี้ย
ฮะ ลองไปนั่งเทียนออกมาเหรอ
เขามาตามหนูสินะ แล้ว จ้ะ
อันจ้า
I think about what is the super.
안 돼, 안 돼, no touch. 안 돼, 안 돼.
พี่ก็มาด้วย พี่อยู่ไหนนะ แต่ติ้งได้สิ
สวัสดีค่ะ เด็กๆมาแล้ว อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับอ่ะขึ้น ขึ้นไปนั่งดีๆลูก ขึ้นนั่งดีๆ จิ้มแล้วอ๋อ อ๋อโอเค
โหกินตรงนี้ลองเลยเหรอ อ้าว
อันนี้คือแตงโมนะคะ อันนี้คือมะพร้าว โอเค โอเค ตอนนี้ไปเอาพิซซ่ามาให้นะ โอเค
ค่ะ โหกินเยอะน่าอร่อย พิซซ่าไทย
พิซซ่าไทม์พิซซ่าวัตตา
เอาแกะออก
เทฮันก็ เอ๊ะโต๊ะเราเล็กเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เล็กหรอก
โต๊ะเราเล็กเกินไปหรือเปล่าแค่นั้นสีชมพูค่ะ
โอเค มันไม่รู้ได้หรอว่าน้องชอบสีชมพู
แล้วก็ของน้องสี แน่ อ่ะขยับไปนิดนึงอ่าแบบนี้ก็ได้
โอเค
เธอนะเธอนะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ โอเคแล้วนะ
โอเคแล้วค่ะ
มามิจะตัดพิซซ่าให้ โอเค
น้องกินแต่แน่นเหรอ
เทฮันเกาะ
หนูล่ะ
จิ้มด้วยไหมอ่ะ
ระวังแก้วแตกนะ
เทนา
หนูล่ะ
อันนี้
ไปเลยค่ะ กุ้งค่ะ
โอ้ ย
กินกุ้งกันดีกว่า
อือฮึ
แต่เรายังไม่มีช้อนส้อมนี่นะ
พิซซ่าใช้มือ ก็ได้ลูก
โอเค
เทฮันโยกิยื
อืม อยากทำเรียบร้อยจะกิน
อร่อยไหม อ๋อ
กุ้งก่อนดีกว่า
เทฮันยุงกัดหรือเปล่าลูกอ๋ออ๋ออ๋อยุงกัดมามีเกาให้มามีเกาให้ฉันกำมัน
พี่กินข้าวอยู่พี่พี่ไม่ไม่มีมือ ไหนลูกนี่เหรอใช่ไหม
A few moments later.
ไอ้ เหม็นตุ๊ตัว
กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ